สวัสดีค่ะพบกับกันสนามม้านะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาเปลี่ยนส้นบวก 5 นัดให้กับรุ่น SIG P320 นะคะ จะเป็นยี่ห้อนะคะ Strike นะคะ เป็นรุ่น EMP บวก 5 นัดนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วก็จะบวกจากเดิม 17 นะคะ อีก 5 นัดก็จะเป็นทั้งหมด 22 นัดนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนในเซตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นชุดสปริงมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดบวกจำนวน 5 นัดเนี่ยจะต้องเปลี่ยนสปริงด้วยนะคะ เพื่อให้รับกับตัวแรงนะคะ แรงดีดเวลาลูกขึ้นไปนะคะ จะต้องเปลี่ยนตัวสปริงด้วย เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราจะมาถอดส้นเดิมของเขาออกก่อนนะคะ ขออนุญาตเลื่อนผ้านิดนึงเนาะ จะได้ ไม่เป็นรอยนะคะ แม็ก เราก็กดนะคะ ช่องนี้ลงไปแบบนี้ แล้วก็เลื่อนออกมา เราก็แกะออกหมดทั้ง 3 ชิ้นเลย แล้วก็สปริงด้วยนะคะ ให้เราใช้ตัวสปริงใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้ วางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เข้าไปในแมกกาซีนเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะได้ในส่วนของสปริงเนี่ย แต่สปริงตัวใหม่ของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะหนักนะคะ เราจะต้องใช้วิธีนะคะ พิเศษนะคะ ในการช่วยลดแรงนะคะ ก็คือการที่เราดึงสปริงกดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาหกเหลี่ยมที่เขาให้มาในเซตนะคะ ล็อกสปริงด้านในไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ล็อกแบบนี้ดูภาพใกล้ๆ พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะออกแรงได้น้อยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะมาก ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนส้นนะคะ จากมุมนี้เข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ดึงตรงนี้ดึงสปริงออกนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเข้าเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เขาจะมีแผ่นตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็มีน็อตนะคะ ยึด ตัวนี้ วิธีการเปลี่ยนก็คือง่ายๆเลยไม่ยากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไข เข้าไป เนี่ยค่ะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองใส่กับตัวปืนดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้พื้นที่จับเพิ่มแล้วก็ได้จำนวนลูกที่มากขึ้นนะคะ จาก 17 เนี่ยก็จะเป็น 22 นัดนะคะ บวกเพิ่ม 5 นัด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมทางร้านได้ที่กันสนามม้า สวัสดีค่ะ